นุ้ย V88 สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับนุ้ยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นุ้ยพาทุกคนมาอยู่ที่ V88 สาขาบางพลี จังหวัดสมุทรปราการของเราอีกเช่นเคยนะจ๊ะ และวันนี้นะคะ นุ้ยก็พามาดูรถกระบะ Toyota Revo Smart Cab รุ่น J Plus คันนี้เลยนะคะ นี่เลย ใครที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานนะคะ แนะนำที่ V88 ของเราเลย ที่นี่เรามีการรับประกันให้ทุกคันหลังการขายแน่นอนนะคะ ไม่มีชนหนักหรือความจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะ ผ่อนหมดสามารถโอนรับเล่มได้เลย 100% นะจ๊ะ และยังมีการรับประกันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนะคะ นาน 3 เดือนหรือ 10,000 กิโลด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นแจกให้พี่ๆทุกคนเลยนะคะ ที่มาออกรถกับนุ้ย วันนี้นะคะ สามารถจองออนไลน์ได้เลยนะคะ เพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ และสำหรับราคารถกระบะ Toyota Revo Smart Cab J Plus คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 449,000 บาทนะคะ เป็นรถปี 2016 นั่นเองค่ะ เครื่องยนต์ 2,400 cc เชื้อเพลิงดีเซลนั่นเองนะคะ พี่ๆคนไหนที่เครดิตดีประวัติดีนะจ๊ะ สามารถฟรีดาวน์ได้ทุกรุ่นทุกคันเลยนะคะ แต่ถ้าพี่ๆคนไหนไม่มีเครดิตหรือว่าต้องการดาวน์นะคะ เพื่อที่จะให้ค่างวดถูกลงเนาะ สามารถดาวน์เริ่มต้นได้เลยนะคะ เพียงแค่ 19,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ จะผ่อนประมาณเดือนละ 8,015 บาทนะคะ 8,015 บาทเนาะไม่ถึง 8,100 นะคะ หลัก 8,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ สามารถผ่อนได้นานสูงสุดถึง 84 เดือนกันไปเลยนะคะ จองรถกับนุ้ยวันนี้เพียง 1,000 บาทนะคะ ได้โปรขับฟรี 45 วัน พร้อมกับโปรโมชั่นส่วนลด อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นุ้ยให้พี่ๆขับฟรี 45 วัน พร้อมลดดอกเบี้ยให้อีก 0% นาน 12 เดือนนะคะ และยังมีบัตรเติมน้ำมันมอบให้อีกด้วยมูลค่า 1,000 บาทในวันออกรถด้วยนะคะ ฟรีแบตเตอรี่ลูกใหม่นะคะ ฟรีค่าแรงค่าช่าง 1 ปีเต็มด้วยนะคะล้างขัดปั่นสีให้เรียบร้อยนะคะ เช็คทำความสะอาดเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ ก่อนออกรถนะคะ ก่อนรับรถนั่นเองเนาะ สำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เดิมๆล้อแม็กเดิมๆเลยนะคะ กระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมนะคะ กระจกมองข้าง เป็นโครเมียมเช่นกัน รุ่นนี้จะมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะคะ อยู่ด้านข้างของกระจกเลยนะจ๊ะ ส่วนมือจับประตูนะคะ ก็เป็นโครเมียมเช่นกันนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารุ่นนี้นะคะ ใช้งานง่ายมากๆเลย เดี๋ยวพามาดูออปชั่นภายในกันบ้างนะคะ รุ่น J Plus คันนี้นะคะ ออปชั่นด้านในของเขาจะเป็นยังไงกันบ้าง นี่เลย ภายในนะคะเป็นโทนสีดำล้วนเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเบาะเดิมของเขานะคะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะจ๊ะ นี่เลยตอนนี้นะคะนุ้ยได้แถมเบาะหุ้มหนังให้ด้วยนะคะเป็นเบาะหุ้มหนังอย่างดีตรงนี้นะคะ จะปักนะคะไม่ได้สกรีนนะคะ ปักเป็นรีโวให้ด้วยนะคะตะเข็บเย็บอย่างดีเลยนะคะเป็นเบาะหนังอย่างดีเลยนะคะเราแถมให้ด้วยนะคะ ภายในเป็นโทนสีดำล้วนนะจ๊ะพี่ๆจ๋า มีระบบความปลอดภัยค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะคะจะอยู่ฝั่งคนขับ1ลูกแล้วก็ใต้พวงมาลัยอีก1ลูกนะคะอยู่ข้างคนขับอีก1ลูกนะคะมีด้วยกันทั้งหมด3ลูกด้วยกัน ส่วนออปชันของเขาตรงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นวิทยุเครื่องเล่น DVD CD MP3 นะจ๊ะสามารถเล่นได้หมดเลยเล่นได้ปกติเลยนะคะช่องเล็กๆตรงนี้นะคะที่สามารถเสียบ AUX USB ได้ด้วยนะคะสะดวกสบายใช้งานง่ายมากๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋า ถัดมานะคะตรงนี้นะคะเป็นแอร์ปรับมือหมุนนั่นเองนะคะสามารถปรับความแรงของแอร์ได้ด้วยนะคะนี่เลย ปรับเบาปรับแรงนะคะตามความพอใจตามความสะดวกของพี่ๆเลยนะคะปรับได้ง่ายมากๆเลยใช้งานได้สะดวกนะคะ ต่อมานะคะตรงนี้นะคะเป็นเกียร์นั่นเองเนาะเป็นเกียร์ manual เป็นเกียร์กระปุกธรรมดานะจ๊ะมีด้วยกันทั้งหมด5 สปีดด้วยกันนะคะนี่เลยเป็นเกียร์กระปุกธรรมดา และที่สำคัญของรุ่น J Plus คันนี้เลยนะคะจะมีโหมด Eco ด้วยนะคะตรงนี้นะคะพี่ๆคนไหนที่เดินทางไกลนะคะสามารถใช้โหมด Eco ได้เลยนะคะประหยัดน้ำมันขึ้นไปอีกนะจ๊ะ นี่เลยใช้งานง่ายมากๆเลยนะจ๊ะส่วนแผงประตูด้านข้างตรงนี้นะคะตรงนี้จะเป็นหนังนะคะนี่เลย ดีมากๆเลยนะคะดูเรียบหรูด้วยนะคะสำหรับ J Plus คันนี้เนาะ และตรงนี้นะคะจะเป็น ปุ่มที่สามารถปรับกระจกขึ้นลงนะคะเป็นออโต้นะคะอัตโนมัติได้เลยนะคะและยังมีปุ่มตรงนี้นะคะที่สามารถปรับกระจกมองข้างได้ด้วยนะคะซ้ายขวานั่นเองเนาะ ห้องโดยสารกว้างมากๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่เลย เบาะแคบด้านหลังนะคะนั่งกันได้ไม่แออัดอย่างแน่นอนนะคะที่สำคัญนุ้ยได้เปลี่ยนเบาะแคบให้ใหม่นะคะยังไม่ได้แกะถุงพลาสติกออกเลยนะจ๊ะ พี่ๆคนไหนที่ขับรถผ่านไปผ่านมานะคะบนถนนบางพลีกิ่งแก้วเนาะแวะเข้ามาดูรถมาชมรถมาพูดคุยกับนุ้ยก่อนได้เลยนะจ๊ะร้านของเราเปิดให้บริการทุกวันเลยนะคะตั้งแต่เวลา 8:30 ถึง 5:30 เลยนะคะ แวะเข้ามาสอบถามมาพูดคุยกับนุ้ยได้เลยนะคะ ร้านของเราตั้งอยู่บนถนนบางพลีกิ่งแก้วนะจ๊ะพี่จ๋าติดกับปั๊มน้ำมันบางจากเลยนะคะเยื้องๆกับมูลนิธิร่วมกตัญญูนั่นเองนะคะขับรถผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาดูรถมาชมรถกันก่อนได้เลยนะจ๊ะ หรือว่าพี่ๆคนไหนนะคะที่มาไม่ถูกยังไงเนาะสามารถโทรมาสอบถามเส้นทางกับนุ้ยได้เลยนะคะเดี๋ยวนุ้ยจะส่ง location ไปให้เนาะ ไม่ว่าพี่ๆจะทำอาชีพไหนนะคะก็สามารถออกรถกับนุ้ยได้นะคะไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทนะคะ อายุงานน้อยนะจ๊ะพนักงานบริษัทที่ รับเงินสดนะคะ รับเหมานะคะหรือว่าเกษตรกรอาชีพค้าขายนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะสามารถโทรเข้ามาสอบถามกับนุ้ยก่อนได้เลย 0833049856 นั่นเองนะจ๊ะ พี่ๆคนไหนที่ติดแบ็คลิสต์ติดบูโรนะคะก็สามารถออกได้นะคะแต่นุ้ยต้องขอดูเป็นเคส by เคสนะคะโทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้เลยนะจ๊ะ พี่ๆคนไหนนะคะที่มีญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนๆที่กำลังมองหารถนะคะอยากได้รถไว้ใช้งานเนาะ แนะนำที่ V88 ของเราเลยนะคะนุ้ยมีค่าแนะนำมอบให้ด้วยนะคะมูลค่า 5,000 บาทเลยนะจ๊ะ ออกรถกับนุ้ยได้ทุกอาชีพเลยนะคะเพียงแค่จองออนไลน์กับนุ้ยเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะคะอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับนุ้ยได้นะจ๊ะพี่จ๋า กรณีที่จองแล้วจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะคะนุ้ยคืนเงินจองให้เต็มจำนวนเลยนะคะคืนให้ในทุกกรณีเลยนะจ๊ะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยนะคะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะเพียงแค่ จองออนไลน์กับเราเท่านั้นนะคะเพียง 1,000 บาทเท่านั้น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับนุ้ยได้เลยนะคะ 0833049856 นั่นเองนะคะหรือว่าไม่กล้าโทรมาก็สามารถแอดไลน์เบอร์นุ้ยได้เลยนะจ๊ะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ให้นุ้ยด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆและของแถมอื่นๆอีกมากมายนั่นเองเนาะเพราะว่านุ้ยจะอัปเดตรถที่เข้ามาใหม่และก็โปรโมชั่นดีๆมอบให้พี่ๆทุกวันเลยนะคะฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะ และสำหรับวันนี้นะคะนุ้ยต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ